บ้านชั้นเดียวรุ่นแกรนด์อิตาลีหลังนี้ถูกเนรมิตให้เป็นบ้านผู้สูงอายุแสนสวยค่ะ ฉีกทุกกฎของการออกแบบบ้านสำเร็จรูป สร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมภายนอกไว้อย่างสวยหรูหรา บ้านสำเร็จรูประดับพรีเมียมหลังนี้ มีพื้นที่ใช้สอย 117 ตารางเมตรค่ะ ภายในประกอบไปด้วย 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ซุ้มระเบียง และ 2 ระเบียงชานค่ะ ถ้าคุณชอบความสะดวกรวดเร็วที่มาพร้อมกับคุณภาพและงบประมาณที่ไม่บานปลาย เลือก P95 สิคะ เราจะเนรมิตเรื่องบ้านให้เป็นเรื่องง่าย ติดตั้งเสร็จภายใน 1 วัน เพราะเราคือมืออาชีพเรื่องบ้านสำเร็จรูป มาตรฐานสูง ระบบ prefab